หัวเท้ายายม่อมเราได้ขุดกันมาแล้วเก็บเกี่ยวหัวพันได้ห้าสิบกิโลอันนี้พวงนะคะพันพวงถ้าพันโทนจะใหญ่จะสาธิตให้ดูว่าประโยชน์ของเท้ายายม่อมเนี่ยในเมื่อเป็นแป้งแล้วสามารถทำอะไรได้บ้างมีขั้นตอนการปอกปอกเสร็จล้างล้างเสร็จก็ฝนแค่ล้างให้สะอาดแล้วก็ฝนไปอันนี้ท่านนายกก็ฝน อืม
คมนะคมนะ
คม
มันหยาบ มันคม
มัน มันคมแล้วมันมันเนียนไงได้แป้งเยอะนะอ่า มันภูมิปัญญาของคนโบราณอ่ะ ก็อันนี้หลังจากเราขูดกับหนังปลากระเบนเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าขาวบางกองเพื่อเอาแป้งแยกกากแยกแป้งวิธีการกองกองเอากากออกเหลือน้ำอ่านอน
กรองแล้วทำอะไรต่อคะ
ตั้งไว้ให้มันตกตะกอน
หลังจากตกตะกอนแล้วทำยังไงต่ออีกคะ
โอ้ย
ก็ใส่น้ำอีกคนคนให้มันละลาย
คนอีกจนกว่ามันจะเป็นน้ำใสๆ
แล้วก็ วางให้ตกตะกอนเททิ้งประมาณห้าครั้งห้าครั้งหกครั้ง
พอห้าครั้งเอาไปตากแดดหรือเปล่าคะหรือว่าปล่อย
ตากแดดที่กองแล้วที่หักเบื่อเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่ตากเลยขั้นตอนการตาก ขูดอย่างนี้เลยใส่ถาดแบบนี้เลยแล้วก็เอาไปตากนะอ่ะ
แล้วมันก็จะกลายเป็นเป็นแป้ง
ตัวนู้นเลย
อ๋อตัวที่สำเร็จ
อืม
โอ
สักพักมันจะตก้ตะกอน
แต่แรกผมเข้าใจว่าเอาตรงเนี้ยเป็นแป้งเลยไม่ใช่
ใช่เนี่ยตากสักสี่ห้าแดด การฝนการกองการหักเบื่อแล้วตากออกมาเป็นแบบนี้เลยนี่พร้อมปรุงอาหารปรุงขนมได้เลยทำขนมได้เลย
คนโบราณมีแป้งได้ไหม
แป้งเปล่าๆสองถ้วยนี้จะได้ขนมหม้อเนี่ย ได้เยอะนะ
อืม
อืมอร่อยแล้วอร่อยอีก
นู่นน่ะ ส่วนผสม
อืมวันนี้จะมาทำเต้าส่วนอันนี้แป้งถ้วยเดียวนะใส่ไป อ่า น้ำตาลทราย สองถ้วย น้ำใช้ประมาณหกถ้วย เปิดแก๊สแป้งหนึ่งสามหก
น้ำโลของน้ำตาลสองหกน้ำตาลสองแป้งหนึ่ง
อ่านายกคน
เชฟ
คนไว้คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันตกตะกอนไฟแรงปกติเลยถ้าจะดีตอนใส่ถั่วเขียวก็ใช้ไฟไฟอ่อนนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยหนืดแล้วใส่ถั่วเขียวเลยแสดงว่าใช้ได้แล้วแต่เขาจะไม่ยืดเหมือนแป้งมันถั่วนี่ก็ประมาณสองขีดอันนี้ตักปุ๊บเนี่ยไม่ไม่ยืดถ้าแป้งมันจะยืด